บอสคะช่วงนี้มันมีลูกค้าที่มาขายรถกับเราอะค่ะ เยอะมาก แต่มันมีบางคันที่บอสไม่รับซื้อ จะเป็นรถพวกกลุ่มไหนอะคะ
คือกลุ่มที่ไม่รับซื้อเนี่ยเป็นพวกแบรนด์ที่แบบไม่ผลิตแล้วนะอย่างเช่นแบบเชฟโรเลตพวกเนี้ยพี่ไม่เอาเลยนะแล้วก็ซูซูกิบางตัวก็ไม่เอา แล้วก็พวกรถที่แบบอายุเกิน 10 ปีอย่างเงี้ยพี่ก็ไม่เอาเพราะรถมันเก่าไปแล้วหรือว่าจะเป็นพวกแบบเล่มสูญหายเปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนสีตอนนี้ไม่เอาเลย แล้วยิ่งถ้าเป็นรถแบบเคยเกิดอุบัติเหตุเนี่ยบอกเลยว่าทุกกรณีไม่ซื้อเลย หรือว่ารถแบบหลายมืออย่างเงี้ยพี่ก็ไม่เอาคือแบงก์ตอนนี้เล่มเต็มเขาก็ไม่รับจัดแล้วนะคือมันลำบากไปหมดและกลุ่มนี้ลูกค้าถามมาเยอะคือรถไฟฟ้าไม่ซื้อเลย
ทำไมบอสถึงไม่รับซื้อเข้ามาคะ
คือตอนนี้รถไฟฟ้าเนี่ยไฟแนนซ์เขาไม่รับอ่ะคือไกลมันต้องขายสดอย่างเดียว สมมติเฉยพี่ซื้อมา600,000ป้ายแดง800,000วันหนึ่งอยู่ดีป้ายแดงลดลงมาเหลือ700,000แล้วพี่ทำไงอ่ะ
ทำอะไรไม่ได้
ถูกปะไอไฟฟ้ามือสองมันก็เลยลำบาก
ถ้าบอสพูดงี้เดี๋ยวเขาดราม่ากันอีกนะ
ไม่รู้ทำยังไงเพราะพี่ว่าเต็นท์ส่วนใหญ่ไม่มีใครรับรถไฟฟ้าเลย
แล้วรถกลุ่มไหนที่ตอนนี้บอสรับซื้อคะ
จริงๆ กลุ่มที่ซื้อเนี่ยก็เป็นพวกแบบรถสันดาปรถไฮบริดนะอย่างเช่น Camry Accord Toyota Cross ยิ่งเป็นไฮบริดเนี่ยขายง่ายเลย หรือรถครอบครัวอย่างเงี้ยพวก Xpander หรือรถเล็กๆ Suzuki Swift ก็โอเค Fortuner พวก PPV เนี่ยพี่ซื้อปกติหมดเลย แล้วก็รถที่ขายดีของเราทุกรุ่นน่ะ
เอาติด
ใช่ Altis Civic สองตัวเนี้ยซื้อตลอด
ใช่
ใครหยุดซื้อพี่ไม่รู้อะแต่ว่าพี่ซื้อแล้วมั่นใจว่าราคาที่มาขายกับเราราคาดีเพราะตอนนี้เต็นท์บางเต็นท์เขาเริ่มชะลอเขาลดสต็อกลงเพราะเขาดูสถานการณ์มันไม่ดี
ใครที่อยากจะขายรถแล้วมีเงื่อนไขตามที่บอสบอกเมื่อกี้นะคะ ติดต่อได้ที่ อ๊อกเล็ตธ์ออโต้